ข่าวด่วนครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทางครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกับพ่อเอกแม่หน่อยและก็ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่ายอดกฐินเนี่ยหลักล้านกันเลยทีเดียวครับที่วัดหนองคูบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนาะชื่อคุณพี่ธีรศักดิ์ครับได้โพสต์ยอดรวมยอดกฐินนะครับบอกว่าได้ 1,370,375 บาทถ้วนนะครับนะแล้วก็ยอดกองกฐินบุญของพ่อเอกแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ FC แฟนคลับทุกท่านอยู่ที่ 560,099 บาทโอ้โหเลขสวยมากๆหลายคนเนี่ยจดไว้แล้วนะครับสำหรับ เลขกฐินนะหางกฐินก็จะมี375กับ099นะครับต้องบอกได้ว่าโอ้โหแฟนคลับ FC น้องเนี่ยเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ทำบุญโอ้โหได้หลักแสนได้หลัก500,000ครึ่งล้านนะทุกคน ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับนะส่วนทางด้านแฟนเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับก็ได้โพสต์ข้อความเนี่ยเอาไว้ว่ายอดกฐินที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ร่วมทำบุญกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้นะครับจำนวน 560,099 บาทนะครับขอให้บุญกุศลครั้งนี้เนี่ยช่วยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ร่ำรวยนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองนะทุกคนเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาขออนุโมทนาบุญนะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวแล้วต้องบอกว่าโอ้โห ทุกคนคือเราอึ้งเนาะเราอึ้งที่ คือ น้องเนี่ยเหมือนกับตั้งกองกฐินได้ไม่ ถึงเดือนไหมไม่ถึงเดือนแต่ยอดแบบครึ่งล้านน่ะสุดยอดมากๆนะครับนะอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นสะพานบุญนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะคิดว่าทุกคนได้บุญเยอะแน่นอนถ้าทำกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพราะว่าน้องก็เหมือนกับคนที่มีบารมีมาเกิดอะทุกคนคิดเหมือนอุ้มอิ่มไหมนะครับ แฟนคลับ FC คือโอ้โหเข้าไปทำบุญกันเยอะมากๆนะครับนะ ยอดของวัดเนี่ยอยู่ที่วัดหนองคูนะครับซึ่งเป็นวัดอยู่ที่บ้านน้องเนาะ 1,370,375 ครับทุกคนต้องบอกได้ว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวที่ ชอบทำบุญมากๆเนาะทุกคนถ้าเราสังเกตเราจะเห็นได้ว่า ไม่ขาดเรื่องการทำบุญเลย นะครับไม่ขาดเลยนะครับสำหรับครอบครัวนี้ทำบุญตลอดมีเวลาว่างคือทำบุญตลอดเวลานะครับอันนี้อาจจะได้ยินเสียงป๊อกแป๊กนิดนึงนะซึ่งอิมอ่านข่าวอยู่บนรถแล้วในขณะนี้ฝนมันตกนะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับมาทำงานเนาะครับโอ้ทุกคนดีใจกับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับทุกคนแล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญมากๆทำบุญทำทาน นะครับ คือต้องบอกว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างได้เลยนะครับแล้วเราอยากให้พ่อเอกเนาะ ได้รับรางวัลด้วย นะครับได้รับรางวัลแบบว่าดีเด่นอะไรสักอย่างด้วยนะครับสำหรับพ่อเอกนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่า พ่อเอกน่ารักนะครับน่ารักแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากออกสื่อพ่อเอกนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากออกสื่อแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเวลาพ่อเอกเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ย จะไม่ค่อยถ่ายหน้าตัวเองนะนานๆทีนะอย่างบางทีเราจะได้เห็นเป็นบอสโจอย่างนี้นะครับ ไปถ่ายพ่อเอกนะครับเราจะไม่ได้เห็นแบบว่า พ่อเอกเนี่ยถ่ายตัวเองนะครับแบบว่าเซลฟี่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งอาจจะด้วยความพูดไม่ค่อยเก่งด้วยเราจะได้เห็นพ่อเอกเนี่ยถ่ายเป็นประมาณว่า ไลฟ์สไตล์นะครับของน้องมากกว่านะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับซึ่งยอดกฐินก็ออกมาแล้วเชื่อว่าหลายคนที่ ทำบุญร่วมกับน้องไปนะครับก็ถือได้ว่าวันนี้น่าจะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันไปเลยเนาะทุกคนซึ่งหลายคนจดเอาไว้แล้วนะครับนะสำหรับยอดกฐินนะครับใครจดไว้แล้วบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะก็เอาในเรื่องราวของการทำบุญกฐินซึ่งวันนี้มีเพียงพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยครับเดินทางไป สำหรับครอบครัวน้องนะครับในส่วนของอุ๋งอิ๋งน้องน่าจะติดภารกิจหรือว่าติดงานเนาะวันนี้แม่หน่อยสวยมากครับทุกคนใส่เป็นผ้าซิ่น นะครับเป็นผ้าซิ่นแล้วก็ชุดสีชมพู ต้องบอกว่าโอ้โหสวยมากๆนานๆทีเราจะเห็นแม่หน่อยแต่งเต็มแบบนี้นะครับทุกคนนะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นแบบว่าแม่หน่อยเนี่ยใส่ชุดไหมชุดอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ ก็โอ้โห นะครับวันนี้ดีใจนะครับดีใจที่ FC แฟนคลับร่วมทำบุญกับน้องเยอะมากมายขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่ายอดครึ่งล้านเลยก็แล้วกันสำหรับครั้งนี้นะครับเป็นยอดครึ่งล้านกันไปเลยนะแล้วก็ส่วนที่วัดบ้านหนองคูนะครับอย่างที่วิ่มข่าวกระแสพูดไปก็คือ 1,370,375 บาทนะครับสำหรับกองกฐินของวันนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยชื่นมื่นนะครับสำหรับวันนี้นะที่วัดหนองคูเนาะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดีใจด้วยนะครับดีใจกับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับที่ ได้ คนทำบุญร่วมด้วยขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ว่าใครเนาะจะแวะเวียน ไปมาไม่ว่าจะเป็น ทุกคนเลยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ยคุณครูเอ่ยนะครับที่เคยสอนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็แวะเวียนไปแล้วก็ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ นะก็วันนี้โอ้โห พ่อเอกเพิ่งลงไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานะครับอุ้มอิ่มก็เลยเอามาบอกทุกคนเลยนะครับว่ายอดเท่านี้นะครับใครที่ดูผ่านช่องอุ้มอิ่มเนาะก็จดเอาไว้นะครับทุกคน099นะกับ375นะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศเนาะสำหรับข่าวที่อุ้มอิ้มลงไปก็คือข่าวอุ๋งอิ๋งเนี่ย กับพ่อยุทธนะครับ ได้มีการหยอกล้อกันครับทุกคนก็เกิดเป็นประเด็นนะครับ เมื่อคืนนี้เนาะเป็นการ check sound นะครับ เหมือนกับคนมาคอมเมนต์เนี่ยบอกให้มิมไปดูคลิปเดี๋ยวจะเข้าไปดูคลิปอยู่ นะครับ ซึ่งเกิดการประเด็นดราม่าอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันนะครับ นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็จะมาบอกกล่าวในเรื่องของ การทำบุญกฐินนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีทางป้านางเนาะเป็นทับทางป้านางไปด้วยนะครับ แล้วรูปกองกฐินที่ทางแฟนเพจเนี่ยของแม่หน่อยกับพ่อเอกเนี่ยได้อัปเดตมาก็คือโอ้โหสวยงามมากๆ เดี๋ยวมิมจะเอารูปเนี่ยขึ้นให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งเป็นกองกฐินที่ ทำดีมากๆครับทุกคนทำดีมากๆ สวยงามมากๆนะครับนะ แล้วก็แม่หน่อยวันนี้พ่อเอกคือ หน้าตาอิ่มอกอิ่มบุญมากๆนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ทุกคนก็เห็นทางเจ้าหน้าที่เนาะเข้าไปที่บ้านน้องแล้วก็บอกว่าขอมาดูแลให้ขอมาดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับ น่ารักมากๆสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะมาหาน้องเองเลยก็มาร่วมทำบุญกับน้องด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ใครที่ได้ร่วมทำบุญกองกฐินนะครับ กับบ้านน้องนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ รู้สึกยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์มาได้แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ดูฝนตกแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางปลอดภัยในทุกๆการเดินทางนะครับ ช่วงนี้ถนนลื่นเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้มิ้มข่าวกระแสด้วยนะคะ